นี่มาตรวจงาน ช่างเฮ็ดฮอดไสล่ะ โอ้ย ชั้นสอง นี่เป็นระเบียง หม่องนั่ง กินกาแฟยามมื้อเช้า เบิ่งผู้สาว <laughs> อันนี้ก็สิเป็นระเบียงกันตก มานี่ ไปนี่ ไปนี่ นี่ห้องหนึ่ง ห้องนี้แอ้มยังบ่แล้วครับ ทางในก็สิบุแผ่นสมาร์ทบอร์ด ฝั่งนี้ก็สิคั่นเป็นใส่แผ่นสมาร์ทบอร์ด ทั้งสองฝั่ง นี่สิเป็นห้องนอนผม ฝั่งทางนี้ เตียงก็สิอยู่ประมาณนี้ นี่ก็หาชุดรับแขกมาวาง ย่างมาเบิ่งสวนยามมื้อเช้า ก็สิมีแฮง เอา 75% แล้วล่ะครับผม ยังเทพื้นทางล่างอีก ลืมไปตลอด ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นครัวกับห้องน้ำ ทางล่าง ครัวก็สิไปนี่กับห้องน้ำ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว งวดเข้ามาแล้ว ใกล้สิได้ขึ้นเฮือนใหม่แล้วครับผม ช่างเพิ่นว่าออกแบบบ้านก็ออกแบบไว้แต่ตอนมีชีวิตอยู่นี่ล่ะ ฮอดยามนั้นก็บ่ได้ออกแบบดอก เขาเฮ็ดให้โลดว่าซั่น คือสิแม่นคำเพิ่นว่าล่ะ ช่วงนี้ออกแบบได้ก็เฮ็ดเอาเอง คิดเอาเอง มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นตามเจ้าของมักครับผม ปลูกเฮือนตามใจผู้อยู่ ผูกอู่ตามใจผู้นอนเนาะครับเนาะ เอา จั่งใดก็ติดตามครับผม สิเป็นจั่งใดต่อไป ใกล้เข้ามาแน่แล้วล่ะครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สำหรับผู้ติดตามครับผมครับ ขอบคุณครับ